สวัสดีค่ะ เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel อันนี้ก็อีกตัวนะคะของลูกชายค่ะ อันนี้ก็ชื่อว่ากราฟนะคะ ตัวนี้ไม่จิกค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่จิกนะคะ ตัวนี้ไม่จิก เออ ไปแล้ว
เล่นนกยางเนี่ย
ไปแล้วเราไป เพิ่งกินอาหารเสร็จนะคะ อันนี้กำลังกินอาหารแล้วนะจ๊ะ อันนี้น้องกราฟค่ะ แต่ว่าตัวนี้ลูกชายก็จะเอากลับด้วยนะคะ อันนี้เขาออกมาเยี่ยมบ้านนะคะ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นน่ะ ก็คงจะไม่ได้เอามาเล่นด้วยแบบนี้หรอก เพราะว่าเขาจิกตัวนั้นนะคะเขาจิก คงจะอยู่แต่ในกรงอะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่ละวันก็คงจะได้แค่หยอกเขานิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกชายจะเอากลับบ้านด้วย เอากลับไปเรียนด้วยนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ชื่อกราฟค่ะ น้องกราฟค่ะ <laughs> สั่งขนติดปากแม่หมดเลยลูก พึ่งกินค่ะนี้โอ้เต็มหน้าแม่เลย เต็มหน้าแม่เลยกราฟกราฟกราฟครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel ฝากติดตามด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะลูกอ่ะกราฟกราฟมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยกราฟครับมองกล้องหน่อย สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel ค่ะ อันนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับกราฟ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 ครับ อันนี้ก็คืออีกตัวนะคะ ของอันนี้นะคะ ให้ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกนกอะไรเนี่ย
ลืมชี
อะไรนะ
ลืมชี
โอ้ยชื่อยากจังเลย น่ารักมากเลย โอ้ไปแล้ว เอามานี่ก่อนเด็กเอามานี่ก่อน บินไปแล้วค่ะ อันนี้เขาคุ้นเคยกับเจ้าของนะคะ อันนี้เขาก็บินไปบินมาแบบนี้แหละนะคะ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel มีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกนะคะหมาแมว วัว หรือไม่เหลือแต่ควายนะคะ ยังหาอยู่ว่าใครเลี้ยงควายแถวนี้ จะได้ไปรีวิวให้กับพี่น้องได้ดูกัน ยังนั่งนึกอยู่ว่าที่นี่ใครเลี้ยงควายนะคะ เจ๊ฟ้ายังหาตรงที่เลี้ยงควายไม่เจออยู่นะคะ นี่ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็สมาชิกใหม่นานๆทีจะได้มาอัปเดตนะคะ สำหรับ น้องกราฟนะคะ อันนี้น้องกราฟกำลังน่ารักค่ะไป กินอิ่มแล้วก็ไปอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปป้อนน้ำนะคะทีนี้ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ อ่ะกราฟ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 ฝากติด บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณครับ